เอาแล้วพี่จะให้เขียวทำยังไงอ่ะ เออพี่จะให้เขียวทำยังไงอ่ะ แล้วทำไมเธอไม่บอกเราอ่ะทำไมเธอไม่บอกเราก่อนหน้านี้
คนรูปสวยนะมึง
หืม ต้องให้เรารู้เองใช่ปะ ทำไมเธอเป็นคนแบบเนี้ย เธอจะเลิกกับเราใช่ปะ เธอเลือกมาเลยดิเธอเลือกมาเลย เธอมันไม่มีเหตุผลน่ะ เราว่าเราคุยกับเธอเรื่องนี้แล้วนะ เธอจะเลิกกับเราใช่ปะ
อ๋อสบาย
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้นเพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหมน้ำเสียงของเธอนั้นทำให้ฉันนั้นยิ่งปวดใจได้ไหมสักที ถ้าไม่รักก็ปล่อย กันไป
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน